ถ้าผมเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองตอนนี้ โคตรน่าเห็นใจฮะ แล้วก็กังวลแล้วก็สับสน เนื่องจากว่ารัฐบาลไฟเขียว และก็อย.ไฟเขียว ให้ฉีดไฟเซอร์ กับเด็กอายุ 12 ถึง 17 ปีเศษๆแต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาฉีดไฟเซอร์ก็จริงฮะ แต่ว่าการฉีด mRNA เข้าไปให้เด็กเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์บ้างนะฮะ ไม่ใช่เอฟเฟกต์ทุกคน เอฟเฟกต์บ้างก็อาจจะทำให้เกิดอาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ โดยเฉพาะเด็กผู้ชายฮะ ลักษณะอาการแบบนี้มักจะเกิดกับคนที่ฉีดเข็ม 2 ไปแล้วนะครับ มิฉะนั้นหลายคนบอกว่าเอ๊ะเด็กน่าจะฉีดเข็มเดียวหรือเปล่า แต่ว่าโควิดมันก็ไม่ได้มาครั้งเดียวเนาะ ถ้าฉีดไปภูมิลดแล้วมันจะทำยังไง ถูกไหมฮะ เพราะว่าการวิจัยในเด็กลดลง ทีนี้ถ้าจะหันไปฉีดเชื้อตาย อย่างก่อนหน้านี้ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ก็ลุยไปแล้วฮะ เดินหน้าลุย ฉีดชิโนฟาร์มให้กับเด็กไปแล้ว แต่อย.ไทยบอกยังไม่อนุญาต เพราะว่าผลการวิจัยยังน้อยอยู่ อ้าว คือการจะฉีดวัคซีนเนี่ยให้พ่อแม่ผู้ปกครองเป็นคนตัดสินใจแทนลูกเนาะ เพราะอายุยังไม่ถึง 18 ปี แล้วจะตัดสินใจยังไงอะเป็นคุณคุณตัดสินใจยังไงฮะ หลายคนจะฉีดไฟเซอร์ดี mRNA หรือเชื้อตาย แต่ผลการวิจัยในต่างประเทศมันก็ยังมีน้อยด้วยนะ น่าเห็นใจแทนผู้ปกครองฮะ เลยไม่รู้ว่าจะยังไงดีนะฮะ เพราะว่าถ้าฉีดวัคซีนไม่ครบ 70%ก็เปิดเทอมไม่ได้อีก โควิดจ๋า เมื่อไหร่จะหมดจ๋า